สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาลูกเสือเกี่ยวกับเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากการโดนน้ำร้อนลวกค่ะ การโดนน้ำร้อนลวกนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง เกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากการขาดความระมัดระวัง เกิดจากความประมาทค่ะ ซึ่งสาเหตุของแผลนั้นจะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ หนึ่ง ขึ้นอยู่กับความกว้างของบาดแผล สอง ขึ้นอยู่กับความลึกของบาดแผลนะคะ แล้วก็สาม ขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ได้รับจากตรงนั้นค่ะ บาดแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแบ่งเป็นสามระดับ โดยดูจากดีกรีของความลึกของบาดแผล ดีกรีระดับความลึกระดับที่หนึ่ง หมายถึงบาดแผลที่อยู่แค่ผิวหนังชั้นกำพร้าเท่านั้น โดยปกติแล้วจะหายเร็วและไม่เกิดแผลเป็น ดีกรีความลึกระดับสอง หมายถึง ความบาดเจ็บในบริเวณชั้นหนังแท้ บาดแผลประเภทนี้ หากไม่มีภาวะติดเชื้อแทรกซ้อน มักจะหายภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับความลึกของบาดแผลจากอุบัติเหตุไฟไหม้น้ำร้อนลวก ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดร่องรอยความผิดปกติของบริเวณผิวหนัง หรืออาจมีโอกาสเกิดบาดแผลเป็นแผลหดรั้งตามมาได้ หากได้รับการดูแลอย่างไม่ถูกต้อง ดีกรีความลึกระดับสาม หมายถึงชั้นผิวหนังแท้ทั้งหมดถูกทำลายด้วยความร้อนบาดแผลเหล่านี้จะไม่หายเอง จะมีแนวโน้มการติดเชื้อของบาดแผลสูง และมีโอกาสเกิดบาดแผลตามมาสูงขึ้นมาก ถ้าได้รับการรักษาอย่างไม่ถูกต้อง สิ่งแรกที่ควรทำเมื่อโดนไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวก หนึ่ง ล้างด้วยน้ำสะอาดที่มีอุณหภูมิปกติ ซึ่งเชื่อว่าจะมีผลช่วยการลดหลั่งสารที่ทำให้เกิดอาการปวดบริเวณบาดแผลได้ สอง หลังจากนั้นซับด้วยผ้าแห้งสะอาด แล้วสังเกตว่าบริเวณผิวหนังมีรอยถลอก มีตุ่มพองใส หรือมีสีของผิวที่เปลี่ยนไป จากนั้นควรรีบไปปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์ค่ะ แต่หากแผลที่เกิดจากน้ำร้อนลวกไม่ร้ายแรงมาก สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยการใช้ว่านหางจระเข้ซึ่งมีฤทธิ์เย็น เพื่อให้แผลทุเลาลงได้ค่ะ ข้อห้ามเมื่อโดนไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวก ไม่ควรใส่ตัวยาหรือสารใดๆทาลงบนบาดแผล ถ้าไม่มั่นใจในสรรพคุณที่ถูกต้องของยาชนิดนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ยาสีฟัน น้ำปลา เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อบาดแผลได้ เพิ่มโอกาสการที่แผลติดเชื้อ หรือทำให้รักษาได้ยากขึ้น การดูแลตนเองหลังจากการรักษาแผลไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวก หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่นผง หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความระคายเคือง สอง หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ทุกชนิด เพราะหากโดนบริเวณที่เป็นแผลอาจทำให้เกิดการคันหรือการติดเชื้อได้ง่าย สาม รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ เพื่อเสริมสร้างการสร้างเนื้อเยื่อ ทำให้บาดแผลสมานและปิดเร็วขึ้น สี่ หมั่นทายา รับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญต้องรักษาความสะอาดแผลให้ดีมากที่สุด สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้จากการเรียนในครั้งนี้ ไปสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในการช่วยเหลือเพื่อนๆ คนรอบข้างได้ จากความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ และมิตรหวังว่านักเรียนจะสามารถใช้คลิปนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเอง กับคนรอบข้างค่ะ